สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทอนนิสสันชอยละวันนะครับผม วันนี้มีรถสต็อกพิเศษเลยนะครับผมมาจัดแคมเปญโปรโมชั่นให้สำหรับคุณลูกค้านะครับผม จะเป็นเจ้านิสสัน King Cab Caliber ตัวนี้เลยนะครับ ต้องแจ้งว่าตัวนี้จะเป็น King Cab ตัวท็อปเลยนะครับผมตัวนี้ Full Option เลยนะครับ กล้องรอบคันเบาะหนังนะครับผมไฟ แอล อี ดี Projector สี่ดวงนะครับผม มาพร้อมไฟตัดหมอกตัวนี้ครบเลยนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ ต้องแจ้งว่าตัวท็อปสุดเลยนะครับ ราคา แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับผม วันนี้ไม่ขายไม่ขายเลยนะครับผม ขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ขายราคานี้เท่านั้นนะครับผม ซื้อสดมารับไปเลยนะครับผม หรือจะใช้การเช่าซื้อนะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับผม ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับผม วันนี้ทอนมีล็อตพิเศษนะครับผม รีบจองเข้ามานะครับผม มีสีบรอนซ์เงินและสีดำนะครับผม ทักมาก่อนได้ก่อนนะครับผม ตัวนี้จัดล็อตพิเศษเฉพาะสองสีนี้เท่านั้นนะครับผม
You just always been the type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why you like it. I know that you like it.